ตลาด เจ้าสำอางนะตลาดกบินทร์บุรี ก็เรียกอีกอย่างนึงว่าตลาดเจ้าสำอางนะ มายัง ตลาดแล้วก็จะได้ไปวัดป่าหาดนางแก้วนะไปพักที่วัดทุ่งแฝก ไปพักอยู่ที่วัดทุ่งแฝก เอาค่อยๆเดินเดินเดินหน่อยช้าหน่อยเพราะว่าข้างหลังเดินไม่ทันว่างั้น
ให้เจริญรุ่งเรือง
เดินห่างหน่อยห่างหน่อย ระยะ แขนหนึ่งแขนหนึ่ง
ไปเรื่อยๆเลยครับไปเลยครับ ไปเลยครับ
ถ้าจุดแอมโมเนียนะกินตลบเลยเข้าแมสเลยตอนนี้กินแอมโมเนียนิมนต์ครับ ลานลานกินแอม รับ แอมโมเนียหน่อย แอมโมเนียแอมโมเนีย สูดดมชื่นใจ แอมโมเนียแล้วกินคล้ายๆอูฐอ่ะเยี่ยวอูฐเยี่ยวอูฐ
นี่แหละขอให้ชีวิตคุณหมอ มีความสุขจากแอมโมเนียนะ ชีวิตสดชื่นจากแอมโมเนียนี่แหละ
มาหนึ่งก่อนอันหนึ่งก่อน ด้วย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  เดี๋ยวว่าไม่ไม่ได้ ใส่ไว้ในแมสเลย เอาใส่ไว้ในแมสอ่ะ ให้เข้าไปในแมสเลยอ่ะ ใส่ไว้ใต้แมสได้ครับล็อกไว้อ่ะ อ้าวใส่ไว้ใต้แมสก็ได้ครับเอาซุกไว้ใต้แมสเลย
ใกล้แล้วค่ะอีกโค้งหนึ่งค่ะ แอมโมเนีย
แอมโมเนียชื่นใจ น้ำตาไหลเลย
ลมเป็นเป็นลม
ปีนี้
กันเป็นลม แอมโมเนียแอมโมเนีย แอมโมเนียครับ กินโอดกินโอด แวะแอมโมเนียหน่อย จะได้ชื่นใจหน่อย ใส่ไว้ใต้แมสก็ได้ครับ ใต้แมสเลย ใส่ไว้ใต้แมสเลยก็ได้
สาธุสาธุ
ของแท้ค่ะ
สาธุสาธุ
แอมโมเนียค่ะ
แอมโมเนียแอมโมเนีย ใส่ไว้ใต้แมสเลยก็ได้ครับ เนี่ยนี่นิมนต์นิมนต์หยิบ นิมนต์หยิบไปเลยครับ องค์ละอันองค์ละรูปรูปละรูปละก้อน
ลมจริงไหมเนี่ย <laughs>
แอมโมเนียแอมโมเนียครับนิมนต์หยิบนิมนต์หยิบครับนิมนต์หยิบคนละก้อนคนละก้อน รูปละก้อนครับรูปละก้อน จะได้ชื่นใจครับมีแรงมีแหงมีแหง แอมโมเนียมีแหงหน่อย
เรามีแรงได้ไหม
เอามีแหงเอาใส่ไว้ใต้แมสเลยก็ได้ครับจะได้กลิ่นขึ้นไปเลย จะได้ สดชื่นแอมโมเนียครับ หยิบเลยนิมนต์หยิบครับนิมนต์หยิบ ใครไม่ถูกกินก็ไม่ต้องเอาครับนิมนต์ครับลงไหนไม่ถึงก็เดินผ่านครับ นั่นก็นิมนต์ครับหยิบ ละก้อนละก้อน
อย่าไปสันนะครับ
เอาไปเอาดมครับเอาดม ห้ามฉันนะครับห้ามฉัน หรือใครจะฉันได้ก็ไม่ว่ากันครับ ห้ามฉันครับ ห้ามฉันไม่ได้ห้ามเธอครับ นิมนต์เลยครับ
ปีนี้กี่รูปคะหลวงพ่อ
อันนั้นร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เป็นลมกันเป็นลมโยมก็เชิญหยิบเชิญหยิบ แอมโมเนียกินอูดกินอูด ชื่นใจดีจะได้มีแรง แวะหน่อยแวะหน่อย แวะหน่อยแวะหน่อย ถ่ายถ่ายคลิปไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะไปลง YouTube หน่อย แอมโมเนียแอมโมเนียคนละก้อนคนละก้อน อ่าอ่า คนละก้อนนะคนละก้อน คนละก้อนเลย อ่าเดี๋ยวจะเดินตามไปตั้งแต่ต้นแถวจนหัวหัวแถวทุกๆปีทุกๆงวด หลายเที่ยวนะเดินหลายเที่ยวเดินมากกว่าเขาหน่อย ช่างช่างภาพเดินมากกว่าเขาหน่อย อ่ารีบรีบหยิบรีบหยิบรีบเดิน เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมาจะเดินตามไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอก ยอมรีบหยิบหน่อย อ่าใครไม่นั่นก็ไม่ต้องเอาก็ได้นะแอมโมเนียแอมโมเนีย แอมโมเนีย เดินแล้วใกล้ถึงวัดทุ่งแฝกแล้วตอนนี้ อืมกาแฟไหน หืม เกิดทันไร เอาไม่รู้ละ ไม่ทันละมั้ง ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ ถ่ายเป็นคลิปอยู่ถ่ายเป็นคลิปอยู่คลิปอยู่เดี๋ยวไปลง YouTube นะ ไปดูกันไปตัดต่อเอา ถ้าดูให้จบก็ดูยาวเลยดูให้จบ อ่า ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปมาถึงยังวัดทุ่งแฝกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ท่านเจ้าวาดท่านเจ้าสำนักก็กำลัง ประชาสัมพันธ์อยู่ทางโน้นนะ
กราบนิมนต์รับไม้แล้วก็นั่งนั่งข้างล่างไม่พอ
ตอนนี้ พระคุณเจ้าได้เดินมาแล้วญาติโยมที่ทุ่งแฝกก็
บน
ต้อนรับนะต้อนรับอย่างดี
ตรงไหนก็ได้ คือเตรียมสถานที่ให้พอพอเหมาะพอสม
ต้อนรับอย่างดี
เข้าเข้า โอ้เยอะอยู่แบบนี้
เอาหมามารับด้วยเนี่ย
พอไม่ไม่พอก็นั่ง
หมามารับด้วย
เสือตามพื้นอะไรก็ได้ เหยียบมันจะร้อนหน่อยตรงนี้
จาก เนี่ยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทุ่งแฝกหรือจากท่านพระธิการเดช นะ ท่านได้ทำหนังสือออกมาให้ เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทุ่งแฝกนะได้ประชาสัมพันธ์ บอกบุญบอกกุศลว่าจะมีพระ วิปัสสนาจารย์ จากวัดสุวรรณประสิทธิ์ของเราก็จะ เดินจากสถานีรถไฟ ในอำเภอกบินบุรีแล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ วัดป่าหาดนางแก้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มาพัก
นะบรรยากาศนะอาจารย์นิวัฒน์
เพราะฉะนั้นก็มาทุกปี
ปัญญาวชิโรนะกำลัง
วัดทุ่งแฝกของเราก็เปลี่ยนทุกปี
เป็นโฆษกอยู่ตอนนี้
รู้สึกว่าปีที่แล้วในตรงนี้ยังไม่มี โดมยังไม่มีมาปีนี้ก็มีโดมขึ้นมา เพราะฉะนั้นแต่ละที่ ก็มีความแปลกแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ครูบาอาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์ของเรา ก็จะมากจะน้อย ปีนี้ก็มองดูแล้วก็เยอะอยู่พอสมควรนะโยมนะไม่ว่าจะเป็น
ตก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 
ครูบาอาจารย์ของเราเองก็ดีไม่ว่าจะเป็นคณะเมชีหรือญาติโยม เพราะฉะนั้นเราก็ได้ รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประกาศนาภิคุณเจ้าวัดวัดสุวรรณประสิทธิ์ท่านเป็น
บรรยากาศโดยรวมนะบรรยากาศโดยรวม นี่นะน้ำปานะของวัดทุ่งแฝกนะคณะโยมวัดทุ่งแฝก
ผู้สนองงาน นะเรียกว่าเดินตามรอย หลวงพ่อบุญเลิศเขมะ โกถือว่าท่านเป็นผู้ก่อตั้ง เนี่ยเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์วิปัสสนาจารย์เคลื่อนที่แห่งประเทศไทยเพราะฉะนั้นศูนย์วิปัสสนาจารย์เคลื่อนที่แห่งประเทศไทยจัดมาแล้วห้าสิบเอ็ดปีโยม เออห้าสิบเอ็ดปีนี่ก็ถ้าพูดถึงอายุของเราเนี่ยครึ่งคนแล้วโยมนะเนี่ยครึ่งคน
บรรยากาศนะบรรยากาศ
แต่ถ้าห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
ที่วัดทุ่งแฝกเนาะแล้วก็จะได้เดินทางต่อ
เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่า
ตอนนี้พระอาจารย์นิวัฒน์
เราได้ มีโอกาสได้มีเวลาเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราก็ได้
ปัญญาวชิโรท่านกำลัง ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาอยู่
รับความเมตตา จากท่านพระอาจารย์การรัติตธรรมโมเลขาศูนย์วิปัสสนาจารย์
ตอนนี้โยมจะถวายผ้าเย็นผ้าบาย นะก็ เพื่อความคลายร้อน นะพระคุณเจ้าท่านไหนที่รับ ผ้าเย็นได้ก็นิมนต์นิมนต์หน่อยนิมนต์หน่อย รับผ้าเย็นหน่อยครับ ผ้าเย็นหน่อยผ้าเย็นหน่อย
นะครับนำผ้าเก่ามาแลกผ้าใหม่ได้ที่นี่เดียวนะครับ
ไม่รับก็เดินเลยครับเดินเลยครับไม่รับก็เดินนะครับถ้าองค์ไหนจะรับก็รับนะครับนิมนต์นะครับผ้าเย็นครับ ผ้าเย็นก็จะผ้าบ่ายแล้วผ้าบ่ายแล้วก็จะเป็นผ้าเย็น
แต่กลัวไม่เย็นก็เก็บไว้ก่อน รอสักพักก็จะเย็นเอง
นี่ผืนใหญ่ใช่ไหม กว่าจะได้ผืนใหญ่สองผืนเล็กไปแล้ว เราก็นึกว่าจะผืนใหญ่แต่ที่แรก
มุมโค้งครับมุมมุมโค้งมุมโค้ง
มีอาจารย์แก้ว สามหลักฐานไม่มีเลย ข้อมูลหลักฐาน
นะครับ
โค้งครับตรงนี้โค้ง
พระลูกพระพระ
อันนี้ก็เรียกโคกสูงครับโคกสูง บ้านโคกสูง ถึงบ้านโคกสูงแล้วก็เขาดินครับ เขาดินอยู่ข้างหน้าครับเขาดินครับนี่หมู่บ้านโคกสูงอยู่ หมู่บ้านเขาดินก็ถึงวัดป่าหาดนางแก้วครับ หยุดรับของครับหยุดรับของ โยมเขาถวายของมั้งครับเลยหยุดรับของ โอ้เดินเดินโยมเดินอยู่ข้างหลัง ข้างหลังตากแดดนะครับข้างหลังตากแดด
เอาไป
ไปเดินต่อ น่าจะหยุดรับของนะครับที่หยุดช้าๆเพราะว่าหยุดรับของนะครับโยมเขาถวายของ ใกล้ยิ่งใกล้วัดยิ่งหยุดบ่อยครับใกล้วัดหยุดบ่อย ใกล้วัดจะหยุดบ่อยหน่อย โยมถวาย ข้าวสารอาหารแห้งเครื่องดื่มทุกอย่างแล้วแต่โยมจะมีมาถวายครับ ก็จะหยุดรับกันหน่อย ก็เลยติดขัดครับ ก็เลยจอดหน่อยจอดหน่อย ลมเย็นสบายครับตรงนี้ คนเดินบอกว่าร้อนมาก ร้อนหนอครับร้อนหนอ ร้อนหนอ ร้อนมากเลยเย็นสบายดีลมเย็นสบายตรงนี้ โค้งตรงนี้สวยงามมากโค้งตรงนี้โค้งบ้านโคกสูงนะ บ้านโคกสูง โค้งรถโค้งโค้งรถโค้งโค้งโค้ง โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย น้ำเย็นน้ำร้อน น้ำเย็นเย็น อากาศร้อนๆแล้วน้ำเย็นเย็น ใกล้แล้วใกล้ถึงวัดแล้ว
นิมนต์ทุกลูกเลยค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะเย็นเย็นชื่นใจเจ้าค่ะ อันนี้น้ำสมุนไพรจากวัดโคกปลาแพงนะคะ
โคกป่าแพงโคกป่าแพง อ้าวตอนนี้พระคุณเจ้าก็ได้เดินทางมาถึงยังลานวัดป่าหาดนางแก้วแล้วนะนี่นะ โอ้ยป้ายป้าย นี่นะ นี่ อาจารย์เดชอาจารย์เดชเจ้าวาดที่ท่านนั่งรออยู่นี่เลย นะต้อนรับ
หยิบของตัวเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแถวก่อนก็ได้ตั้งแถวเราก่อนก็ได้ เข้าไปข้างในก่อนครับ ไปแยกไปแยกก่อนแล้วก็มาดู
อ่านี่นะอาจารย์การท่านก็เดินมาถึงแล้ว ลานวัดป่าหาดนางแก้วนะตั้งแต่สถานีรถไฟกบินทร์บุรี มาถึงวัดป่าหาดนางแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เข้าไปข้างในนะครับ